นะครับนี่
ตอนนี้ก็ถือว่าเปิดกว้างนะครับตอนนี้สุภาพสตรีสามารถเล่นด้วยได้นะครับตอนนี้
ครับผมจริงๆแกแปลงเพศฮะ
นะจริงเหรอฮะ
ใช่ไม่ใช่ครับผม
แม่นิดเดียวทำอะไรครับยังครับยังอยู่ที่ทีมของเจมส์บอลครับได้ไหมครับ ทุบ
โจ๊กไม่ได้ครับ
แม่นิดเดียวครับเอาละครับตอนนี้ ว้าวเขานะ
ฟาวครับลูกนี้ เอาครับขอเสียงตบมือกับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยนะครับสำหรับทีมนะครับ ZELEB PRACHIN กับเจมส์บอลนะฮะก็เป็น ZELEB PRACHIN ครับเอาชนะไปได้ด้วยคะแนนที่64 ต่อ 53 คะแนนนะครับแหม
ครับผมแหมก็ถือว่าไม่ห่างกันมากเท่าไหร่ครับยังสูสีก็อยู่นะฮะ
ครับผม
แหมมาแพ้ในช่วงท้ายๆนี่เองนะฮะ
นะฮะครับระหว่างต่อไปนะครับก็จะเป็นการแข่งขันระหว่างทีม คนเบื้องหลังจงสุดาครับพบกับทีมพาราดินครับผม